โอ้โหแตกเต็มแผงมาไอ้เขียว ให้มันได้แบบนี้ โอ้โหแตกมาค่ะทุกคน รางวัลก้อนโต โอ้โหซุปเปอร์ไปเลยค่ะทุกคนสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจ้ะแม่ อือหือสามสิบห้าต่อยอดมาได้ค่ะ
คำเตือน เด็กอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันกับจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้จ๋าพาทุกคนมาที่สาวถ้ำค่ะทุกคนนะ วันนี้เรามาสาวถ้ำมองกัน เอาทุนมาไม่มากนะคะ วันนี้เอาทุนมาที่ สามสิบห้า ค่ะทุกคน เดี๋ยวติดเทอร์โบไปเลยค่ะทุกคนนะ กด bet หนึ่งนะคะ ทุกคนนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน กดเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนมาจัดไปเลยเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ทุกคน กดปุ๊บ bet หนึ่งเข้าฟรี เอาให้มันเข้าฟรีตั้งแต่นาทีแรกเลยเหรอคะทุกคน เอามาดูกันนะคะ ทุกคน สามสิบห้า นะคะ ทุน สามสิบห้า เข้าฟรีตั้งแต่กดแรกเลยนะจ๊ะ โอ้โห ให้มันได้แบบนี้ bet หนึ่งนะคะ ไม่ได้ bet เยอะแต่ก็ยังดีเพราะว่าทุนเราแค่ สามสิบห้า เข้าฟรีตั้งแต่เริ่มต้น โอ้โห สุดจัดไปเลยค่ะทุกคน อื้อหือ เท่าไหร่ แตกมา สิบแปด ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ เพราะว่าเรา bet หนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน เหลืออีกเจ็ดหมุนค่ะทุกคน เคมาค่ะทุกคน ระเบิดถ้ำตั้งแต่กด bet แรกก็คือ bet หนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเข้าเลยนะจ๊ะทุกคนนะ มาดูกันกับทุน สามสิบห้า นะคะ จะไปต่อได้ถึงไหนนะคะ ทุกคนกับทุน สามสิบห้า แตกมาแล้วค่ะ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่จ้ะแม่ รางวัลก้อนโตก็อยู่ที่ อื้อหือ สี่สิบห้า เลยจ้ะ มาได้ สี่สิบห้า เลยนะคะ ทุกคนนะ อือหือ ไปอีกหกหมุน กดไปอีกห้าจ้ะแม่ แล้วเริ่มเงียบ แล้วเริ่มเงียบคืออะไรคะ คืออะไร เริ่มเงียบสามหมุน สามหมุนคืออะไร เริ่มเงียบแล้ว อือหือ ยังไงคะ ยังไงคะ อือหือ อ่ะ ว่าไง ว่าไง โอ้โห สุดจัดไหม สุดจัดไหม อืม มาเฮ้ย มันจะฟรีซ้อนฟรีหรือเปล่า มันจะฟรีซ้อนฟรีหรือเปล่า อือหือ ไม่แน่ อาจจะมานะคะทุกคน อาจจะมาค่ะทุกคน อ้าว อีกหนึ่งตัวเท่านั้น scatter อีกหนึ่งตัว มาไหม อืม ไม่มาค่ะ แต่ก็แตกมาแล้วค่ะทุกคน รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ อืม สามสิบเอ็ด เลยค่ะทุกคน บวกมาอีก สี่สิบ สตางค์นะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เหลืออีกสองหมุนค่ะ เหลืออีกหนึ่งหมุนแล้วจ้า เคโดยเข้ามาค่ะทุกคน แตกไปละคูณยี่สิบสี่ค่ะทุกคน โอ้โห มาสิบสามนะคะทุกคน ได้มาสิบสามบาท โอ้โห ไอ้หน้าม่วง ไอ้หน้าม่วง ยักษ์ม่วงสมูขี มายังไง เออ รางวัลก้อนโตเข้าสิจ้า โอ้โห ดอกนี้แปดสิบหกค่ะทุกคน bet หนึ่งจ้ะแม่ เออ มาแล้วค่ะทุกคน แล้วแล้วรางวัลรวมของเราเท่าไหร่จ้ะแม่ โอ้โห ร้อยเก้าสิบสี่จากสามสิบห้าจ้ะแม่ เออ เห็นไหม เห็นไหม สองร้อยกว่าแล้วจ้ะ งั้นเพิ่ม bet เลยไม่รอรีและรอลาดีลาอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน เออ bet สามไปค่ะทุกคน กด bet สามไป กดด้วยมือค่ะ ไม่ต้องพึ่ง stand in ไม่ต้องพึ่ง auto นะคะทุกคน ใช้มือไปก่อนค่ะทุกคน ช่วยตัวเองไปก่อน เออ มา โอ้โห ตอกแต่แตกดอกนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวลิ้นพันกันมั่วตัวไปหมดเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ เอ๊ะ ยังไง อ้าว เฮ้ย ยังไง เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไง เฮ้ย มาเลยค่ะทุกคน โอ้โห เข้าแล้วจ้ะแม่ เอ้ย ได้ฟรีมาแล้ว ฟรีใน bet สามนะจ๊ะทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะเข้าท่าหรือเปล่า จะเป็นยังไงจ๊ะ ไปค่ะ ยาว ยาวไป แล้วไง อื้อหือ เคโดยแตกในถ้ำ แตกในถ้ำแล้วไง โอ้โห ตัวเจม คนวายยังค้างมาอีก วายมาอีก ดอกนี้อีกสิบเต็มไปหมดเลยจ้า เออ แล้วไงต่อ โอ้โห มาอีกค่ะทุกคน ให้มันได้แบบนี้ค่ะทุกคน โอ้โห มาอีกค่ะ อือหือ ดูค่ะ โอ้ รางวัลก้อนโตฟาดเขาให้แม่ เท่าไหร่จ๊ะ เท่าไหร่คะ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็แปดสิบ โอ้โหเป็นร้อยค่ะทุกคนร้อยเท่าไหร่คะร้อยค่ะทุกคนตองหนึ่งไปเลยค่ะทุกคนมาค่ะทุกคนอีกเจ็ดหมุนอีกเจ็ดหมุนแม่ว่าไงจ๊ะจะเข้าไหมจะเข้าแบบแตกเต็มเต็มถ้ำไหมจะเอามาอีกไหมเออทำไงคะทุกคนทำไมนิ่งนิ่งยังไงเอออีกสามหมุนเอ้ยยังไงวะสาวถ้ำอย่าทำกันเออเอาทุกคนไอ้เขียวมาไอ้เขียวเขียวโอ้โหแตกเต็มแผงมาไอ้เขียวให้มันได้แบบนี้โอ้โหแตกมาค่ะทุกคนรางวัลก้อนโตโอ้โหซุปเปอร์ไปเลยค่ะทุกคนสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจ้ะแม่อือหือ สามสิบห้าต่อยอดมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดจริงๆนะคะทุกคนสาวถ้ำวันนี้ดุเอาเรื่องเลยนะคะทุกคนดุในถ้ำนะคะทุกคนแตกในถ้ำดีมากๆเลยวันนี้โอ้โห bet น้อยก็ดีนะคะทุกคน bet น้อยก็เอาเรื่องได้นะคะวันนี้นะเอาฟรีในฟรีหรือเปล่าไม่นะคะทุกคนเหมือนจะมานะหมดแล้วค่ะทุกคนรวมมาเท่าไหร่ในรอบนี้ของเราโอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบสามจากสามสิบห้ามาขนาดนี้แล้วค่ะทุกคนนะทุนมากำไรมาเจ็ดร้อยกว่าแล้วค่ะทุกคนนะอ่ะเพิ่ม bet ขึ้นไปเลยจ้ะเป็น bet ห้าค่ะทุกคนขยับเป็น bet ห้าค่ะขยับเป็น bet ห้าอือหือเข้าฟรีอย่างรวดเร็วอะไรวันนี้วันนี้สาวถ้ำให้เข้าถ้ำบ่อยมากค่ะแม่เออเข้าถ้ำอย่างบ่อยอ่ะเออมาค่ะดูค่ะทุกคนอือหือจัดไปค่ะจัดไปแล้วไงต่ออือหือแล้วไง สุดจัดมาเออไป อีกแปดหมุน ยังไงคะทุกคนนิ่งมากโอ้โหมาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้วคูณแปดแล้วด้วยอืมตอนนี้คูณแปดไปแล้วแล้ว วายมาอีกคูณเท่าไหร่คูณห้ามาอีกไหมอือหือคูณหก ไปอีกไปอีกอือหือรางวัลก้อนโตค่ะแม่เออโหสุดจัดไหมเออมาค่ะทุกคนมาค่ะทุกคนมาอือหือเท่าไหร่รวมรวมมาได้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามค่ะทุกคนไม่ธรรมดาหรอกนะคะทุกคนเหลืออีกเจ็ดหมุนจ้าเหลืออีกเจ็ดหมุนเหลืออีกหกหมุน อีกหกหมุนอีกห้าหมุนค่ะ ไปต่ออีกห้าหมุนแล้วไง ฟาดมาฟาดมาอีกห้าหมุนแล้วไปไงต่ออือหือ เท่าไหร่คะทุกคนโอ้โหรางวัล super mega สามร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะทุกคน ฟาดมาแล้วจ้าให้มันได้แบบนี้นะคะทุกคนนะเหลืออีกสี่หมุนจ้ะแม่โอ้โหชมพูชมพูมาอีกค่ะทุกคนอีกสี่หมุนแล้วไงโอ้โหวันนี้นะคะทุกคนสุดจัดจริงๆนะคะทุกคนแตกดีจริงๆใครอยากตำที่เดียวกับจ๋าไปตำได้นะจ๋าปักหมุดเอาไว้นะคะที่เดิมไม่รู้กันไม่ต้องพูดเยอะนะคะทุกคนนะเอาเป็นว่าวันนี้สาวทำทุนสามห้าสุดจัดจริงๆมาค่ะทุกคนยังเหลืออีกหนึ่งหมุนแตกมาอีกไหมขออีกหน่อยนะแถมหน่อยเออมาดูตรงนี้ก่อนแตกรอบนี้รางวัลก้อนโตมาค่ะทุกคนบวกมาเท่าไหร่คะทุกคนบวกมาเท่าไหร่จากทุนสามห้านะจ๊ะเออบวกมาอีกแล้วค่ะทุกคนสองร้อยแล้วค่ะทุกคนสองร้อยทะลุไปแล้วนะคะทุกคนนะสองร้อยแล้วทำไงต่ออือสองร้อยค่ะทุกคนสองร้อยแล้วไงอือสามร้อยไปสามร้อยไปค่ะทุกคน super mega ไปเลยสี่ร้อยแปดสิบค่ะทุกคนนะอีกหนึ่งหมุนค่ะทุกคนอีกหนึ่งหมุนมาดูกันมาลุ้นกันว่าอีกหนึ่งหมุนจะแตกมาไหมเออ อีกหมุนนี้โอ้โหไม่แตกค่ะทุกคนรวมมาแล้วค่ะยอดรวมวันนี้มาเท่าไหร่คะทุกคนนะโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้โหสุดจัดจริงๆจากทุนสามสิบห้านะคะทุกคนมาดูกันว่าเท่าไหร่นะคะในรอบในครั้งนี้นะคะโอ้โหได้มาเป็นพันเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้ปังจริงจ๋าไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ